ตอนนี้เราอยู่กับ สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของ Asus Garmin ในรุ่นของ nuvifone M สิบ นะครับ ซึ่งหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Home Screen ในรูปแบบของ nuvifone เองนะฮะ ก็จะแสดงไอคอน ทางลัดทั้งสองหน้านะครับ สามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ส่วนด้านล่างของหน้าจอหลักนี้ก็จะมีฟังก์ชันการโทร แล้วก็ปุ่มเครื่องมือค้นหานี้ไม่ได้เป็นการค้นหาข้อมูลนะฮะ แต่ว่าเป็น ค้นหาข้อมูลทางด้านระบบนำทาง ซึ่งก็สะดวกทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการ จี พี เอส Phone ในขณะนี้ และสุดท้ายก็จะเป็นการดูแผนที่นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือปุ่มโลโก้รูปธงของ Windows Phone ถ้าหากว่ามีการกดค้างไว้ ก็จะเป็นการเปิดระบบ Multitasking สลับสลับแอปพลิเคชันในรูปแบบสามมิติสวยงาม แล้วก็ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของหน้าจอหลักใน nuvifone M สิบ ก็คือแถบแสดงสถานะด้านบนสามารถที่จะ แตะเพื่อที่จะเปิดดูสถานะการทำงานต่างๆของเครื่องได้ ในส่วนของจุดเด่น แผนที่ Garmin ใน nuvifone M สิบ นี้ ก็จะมี ปุ่มทางลัดก็คือปุ่ม Search ไว้ที่หน้าจอหลักเลย แล้วเมื่อเปิดเข้ามาก็จะมีไอคอนใช้งานเครื่องมือต่างๆสำหรับค้นหาสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่หรือว่าสถานที่ใกล้เคียงต่างๆ แล้วก็ที่พิเศษสุดก็คือ มีระบบค้นหาโรงภาพยนตร์ใกล้เคียง แล้วก็ ค้นหาช่วงเวลาของภาพยนตร์ที่ต้องการ ซึ่งจะแสดง แสดงเวลาในการฉายแล้วก็ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของรอบ มีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สามารถที่จะนำทางไปได้ทันที
เลี้ยวซ้าย แล้วชิดขวา
นี่ก็เป็นในส่วนของแผนที่นำทางซึ่งเป็นการ จำลองเส้นทางให้ดู
ชิดขวา แล้วชิดซ้าย
มีเสียงแนะนำการเดินทางแล้วก็ แสดงภาพได้แบบทั้งแนว แนวแปลน แล้วก็สามมิติ
อีกหนึ่งจุดหนึ่งกิโลเมตร ชิดซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
นี่ก็เป็นการแสดงผลหรือว่า จุดเด่นหลักๆของ Garmin Asus nuvifone M สิบ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ ติดตามรีวิวในเว็บไซต์สยามโฟน แบบเต็มรูปแบบอีกเร็วๆนี้